เป็นทางมากวัด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออยังไงดีอ่ะ สูงสูงอยู่ข้างหลังทีเข้ามาข้างหลัง
ได้ไหมฮะ
เออ อะไรก็เข้ามาข้างหลัง
ได้เหรอ บังนี่ได้ปะ บังวะอยู่อย่างนี้ก็บัง
ทักทายก่อนเลยค่ะบัส
BUSxICONSIAM สวัสดีครับพวกเรา BUS
อาบัสเป็นไงบ้างในช่วงปีที่ผ่านมามันมีเรื่องเรื่องเราขนาดไหน กับการเติบโตของบัส
ผมว่า เราเพิ่งอะไรวะเป็น เดบิวต์เป็นในฐานะศิลปินครบประมาณปีนึงแล้วกันผมคิดว่าปีนี้ก็แบบมีอะไรที่ทำให้เรามันเป็นประสบการณ์ให้เราแบบว่าหลายอย่างมากเลยแบบว่าได้ขึ้นเวทีอย่างล่าสุดงาน AAA หรือว่ามี งานที่เราได้ไปเก็บประสบการณ์มาตลอดปีนี้แบบว่าเยอะมากทำให้รู้สึกว่าสนุกมากปีนี้ครับ
อย่างปีนี้ก็มาปิด คอนเทนต์ใหญ่ๆที่ไอคอนสยามความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
การมา
ไอคอนสยาม
เขาดาวของไอคอนสยามเป็นไงบ้างความรู้สึก
อ๋อ สำหรับผมแล้วบรรยากาศมันดูแบบอบอุ่นแล้วก็ดูมีความแบบ festive เหมาะกับแบบกำลังจะก้าวข้ามปีไปด้วยกันอะไรเงี้ยมีความแบบติดแม่น้ำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าบรรยากาศดีครับ
พอรู้สึกว่าสีทองไงครับ
จริงครับ
เลยนี่เราเลยเสื้อทองมาเลย
สว่างเลยฮะ
แต่จริงๆบัสก็มาขึ้นเวทีที่นี่บ่อยเองบัสเอง
ใช่
ครั้งนี้มีความพิเศษอะไรบ้างที่จะนำมาโชว์
ความพิเศษของครั้งนี้ใช่ไหมครับ ผมบอกเลยความพิเศษก็คือ
อะไรนะ
ความพิเศษทุกคน
ความพิเศษอย่างหนึ่งคือที่พี่ขายบอกไป นี่ครับก็คือเราเข้าธีมแบบเรียกว่า feel แบบสีทองอะไรเงี้ย
ปกติบัสจะไม่ค่อยอยู่กับสีทองอะไรเงี้ยแต่วันนี้รู้สึกว่าเออทองเข้ากับธีมดี
อย่าง costume วันนี้คือทองขาวเลย
ครับ
ได้ครับ
เป็นไงบ้างพอเห็นได้ใส่ชุดแบบนี้แล้ว
เนี่ยเจ้าชายมาเลยครับนี่ตัวนี้
เขาบอกเจ้าชายหนีวังมาเป็นศิลปินอะไรผมเห็น <laughs> ก็ชอบครับชอบจริงชอบที่แบบมีความแบบ ให้มันเข้ากับธีมแล้วกันผมรู้สึกว่ามันเป็นความใหม่ของ BUS มากเพราะปกติแบบ BUS ไม่ได้ใส่ชุดอย่างนี้ขึ้นแบบโชว์บ่อยๆครับ ความพิเศษของเขาดาวที่นี่ฮะ
ขออวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
stage วันนี้เนาะเป็น stage แบบเวทีใหญ่เลยนะเราคิดว่าเราใช้เวทีนี้ยังไงบ้างสำหรับความเป็นบนเวทีนี้อ่ะ
ครับผมนะเรามีกัน เรียกได้ว่าใช้เวทีไหนใช่ไหมเรามีกัน12คนเราใช้คุ้มแน่นอนแต่ว่าเวทีอยู่ตรงไหนเราไปตรงนั้นเราใช้เวทีคุ้มแน่นอนเพราะเรามีกันเยอะด้วยแล้วก็เวทีวันนี้ก็ใหญ่ด้วยแล้วก็ใช้ไม่ได้คุ้ม
เรียกว่าเดี๋ยววิ่งกันทุกเวทีแน่
เดี๋ยววิ่งนะมีกระโดดแน่นอนเลยครับ
เดี๋ยวกระโดดลงน้ำนะ
ได้ครับ ไม่โดดไม่โดดไม่โดดไม่ดีไม่ดีไม่ดีดีกว่า
เราเตรียมมากันทั้งหมดกี่เพลง
เฮ้ย เราบอกเลยมันจะไม่สนุกหรือเปล่าถ้าเราบอก
ร้อยอ่ะ
100เพลงพี่
ไป
ไปก็ได้
เอาเป็นว่าเรามีเพลงใหม่ที่เราไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนแล้วกัน
บอก
เพลงพิเศษ
ว่าสุดยอด
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปให้เป็นแฟนเราจะไปให้เป็นแฟนติดตามคอนเสิร์ตของเราเลยกัน
คอนเสิร์ต
ชวนให้เป็นแฟนติดตาม
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ชวนให้ติดตามคอนเสิร์ต
ครับผมในปี 2025 นะครับก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่
อ๋อ
อ๋ออันนี้งานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ให้แฟนนะคะโชว์ stage นี้ของเรา
ครับผมก็ฝากไทยแลนด์ติดตาม AmazinThailandCountdown2025 ด้วยนะครับผมพวกเรา BUS ก็มีโชว์นอกจากเพลงตัวเองแล้วก็มีเพลงพิเศษด้วยนะครับ แล้วก็โดยที่เพลงที่ขอ spoil นะกันคอปเปอร์น่าจะถูกใจมาก
เฮ้ยมาแล้ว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 
เบาเบาได้เบาน้อง
ก็จะแบบพึ่มพำหน่อยนะพึ่มพำหน่อยนะ spoil อีกทีนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
นั่นหน้าเป็นอะไร
พึ่งอ่ะพึ่ง
อย่างปีหน้ามันจะมีอะไรอีก กับความยิ่งใหญ่ตอนที่มันยิ่งใหญ่มาตลอด
ในจังผู้ชื่อนี้คอนเสิร์ต
อะไรครับคุณเรามาพูดพร้อมกันดีกว่า
มาพร้อมกันว่าจะได้แบบ
มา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 เพื่อความขลัง
ได้ได้ได้
BUS Because of You I Shine the first concert by the world presented by Us Milk Drinking Yogurt
ชื่อยาวมาก
ที่สำคัญก็คือประกาศไปแล้วว่าอิมแพค3วัน
ใช่ใช่15 16มีนาคมครับ
3 วัน3รอบ
3วัน
วันสามรอบ
จริงฮะ
ก็คือแบบว่า3วันเลยเออเราแบบตื่นเต้นกังวลอะไรยังไงบ้างไหม
เออผมก็แอบเสียวๆนะฮะ ก็แบบว่า3 วันนะเนาะก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะนะครับ
อย่าง3วันนี้เราคิดไหมว่ามันจะมีความแตกต่างกันไหมในแต่ละวัน จะมีธีมอะไรที่มันแตกต่างกันไหมในแต่ละวัน
เรื่องนี้นะเหรอ
เรื่องนี้พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก
ผมว่าความแตกต่างของในแต่ละโชว์เนี่ยคือแน่นอนว่าโชว์อาจจะเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปก็คือความรู้สึกและสิ่งแวดล้อมที่แบบเหมือน3วันเนี้ยเราไม่ได้เจอแบบกลุ่มคนกลุ่มเยอะซ้ำๆกันทุกวันซึ่งผมคิดว่าสภาพแวดล้อมในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันแล้วทำให้อารมณ์ความรู้สึกที่เราจะโชว์มาในแต่ละวันมันจะแตกต่างกันไปครับ
ได้
แต่ว่าบางคนอาจจะจอง3วันเลยไง
line up เพลงมันจะเปลี่ยนไปไหมหรือยังไง
ผมบอกได้ว่ามีเพลงของพี่เพลงเราอ่ะเกือบครึ่งเรื่องเลย
เฮ้ย อันนี้ confirm แล้วเหรอ confirm
confirm ผมตั้งใจ
ใครนะ
ผมเอง
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ต้องถามพี่ยงก่อนนะ
ครึ่ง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 ครับ
ตอนนี้เราเตรียมพร้อมไปถึงไหนแล้วฮะสำหรับคอนเสิร์ต3วันคอนเสิร์ตใหญ่ของเรา
อยู่ในช่วงแบบ brainstorm
brainstorm
ยังไม่
จัดเรียงอยู่ฮะ
ยังไม่ค่อยไปค่อยๆไปครับ ถ้าบอกเยอะมันก็จะ spoil เกินไปมันจะไม่สนุกเอา เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันจะถามแล้วมันจะไม่มีอะไรบอกแล้วหมายถึงว่าค่อยๆไป
งั้นแต่ละคนจะต้องมีเพลงของตัวเองคิดว่าอยากจะโชว์เพลงนู้นเพลงนี้คิดไปบ้างไหมฮะว่าตัวเองอยากจะ
ยังไม่รู้เลยนะฮะ ยังไม่รู้เหมือนกัน
ว่าไงมีโชว์
เออหมายความว่ายังไงนะ
เพลงของตัวเองคือ
เราคิดบ้างไหมว่าเราอยากโชว์เพลงนู้นเพลงนี้นำไปเสนอว่า brainstorm อยู่ใช่ไหม
ใช่อยากโชว์
เสนอค่ายว่าเอาเพลงนี้ไหมอะไร
อยากโชว์ BUS Becauseofyouishine Watch Your Step อะไรอยากโชว์
เออเออเออ
มีได้โมอูอย่างเงี้ย
เออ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 
Transformer Liar ก็ไม่ลืม
กดบัตรเมื่อไหร่คะกดบัตร
เหมือนเมื่อไหร่ครับ
14 15กุมภาพันธ์ครับ
ครับผม
ถ้าบัตรบรรจุเอาไปใน1 นาทีทำไงคะ
เดี๋ยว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 
สาธุครับ
เราทำอะไรดีได้
ไม่ครับ
เราอยากจะสร้างสถิติใหม่หรือเปล่า
เอาจริงก็
ได้ก็ดีครับ
ไม่ได้คาดหวังให้ทุกคนแบบว่าต้องสร้างสถิติใหม่แล้วกัน แต่ว่าก็เป็นการที่แบบว่าความศรัทธาใช่
พูดแบบว่าอยากจะทำมากพูด
แล้วแต่ความ
พูดถึงชุดวันนี้ผมไหมล่ะประมาณอยู่แล้ว
รอดูแต่ว่าล่าสุดนะเพิ่งพากันมากับ stage AIA เนาะที่เราไปโชว์แล้วก็รับรางวัลด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
กินน้ำจิ้มไหม Stage A เป็นไงบ้าง
stage A ที่ไป
เอ้ยเอ้ย
ก็วัน Stage A ก็เป็นวันที่แบบว่ารู้สึกว่าได้เป็นคนเกาหลีมากขึ้น เหมือนบรรยากาศมันเหมือนแบบอยู่เกาหลีเลยเพราะว่ามันเต็มไปด้วยศิลปินเกาหลีแล้วแบบเป็น stage ที่แบบว่าพวกเราทุกคนตื่นเต้นมากเพราะว่าทุกคนที่มางานนั้นเป็นแบบ role model เราไอดอลเราที่แบบเราชื่นชอบตั้งแต่เด็ก ๆ แบบดูเขามาสร้างความฝันเรามา แล้วก็พอคิดว่าเราได้ไปยืนเวทีเดียวกับเขานี่รู้สึกแบบ achieve ประมาณนึงเราเพิ่งผ่านมาปีนึงแล้วแบบโอ้มาได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่แบบให้เราไปก้าวหนึ่งในความฝันของพวกเราเหมือนกัน แล้วก็เป็นงานที่แบบว่ารู้สึกภูมิใจกับทั้งแฟนคลับและพวกเรามาครับขอบคุณครับ
แต่ว่าพอพูดถึงว่าได้ขึ้น stage เดียวกับไอดอลที่ต้องถามขุนพลเลย
อ่า
เป็นยังไงคะ
มีคน hop นะครับ
มันมีคน hop แบบจับอกจับอกเออ
นี่จัดฟันใกล้ฉัน
ก็เอาจริงตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนแรกไม่นึกว่าจะได้แบบใกล้พี่เขาขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เอาจริงก็รู้สึกดีมากๆที่แบบว่าได้ร่วม stage เขาได้ร่วมรับรางวัลในงานเดียวเขาเลยครับแล้วก็เราก็ไม่ได้แบบว่าไปแบบไม่ได้เข้าใกล้เขามากแต่ว่าเห็นเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเราก็เหมือนกับว่าดีใจอยู่ห่างเลยแค่รู้สึกดีใจแล้วที่แบบว่ามาอยู่แบบว่าในเรื่อง stage เดียวเขาในงานเดียวเขา งานมากที่สุดของเรามา
ให้อวยพรปีใหม่เนาะแล้วก็ฝากผลงานในปีหน้า
เอไปเอ
อะไรประมาณใหม่
ใช่
ครับผมก็ขอให้ปี 2025 นะครับเป็นปีที่ดีมากของทุกคนนะครับเพราะว่าปี 2024 ก็ปีที่ดีมากแล้ว ขอให้ปี 2025 แบบดีขึ้นเป็น2เท่าเลยนะครับ
เฮ้ย
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
งาน
ฝากผลงานปีหน้า
งานปีหน้าก็จะเดี๋ยวว่ามีเพลงปล่อยขึ้นมาแล้วแต่ว่าก็เดี๋ยวบอกก่อนว่าเพลงเมื่อกี้อลันบอกแล้วว่าเป็นคอนเสิร์ตใช่ไหมก็ฝากคอนเสิร์ตด้วยผลงานอื่นๆเนี่ยก็ลองฝากติดตามทาง official นะครับ
อ่าให้คุณชัยอะค่ะอวยพรอวยพรแฟนๆ
ครับผมก็ปีใหม่นะครับก็เป็นผมก็ ก็ขอให้ มีความสุขแล้วก็ ก็อย่าลืมพวกเรานะครับ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ เพลงมันดังจนไม่รู้ใครพูดอะไร
ครับ ครับ
ถ่ายรูปกันนะ
ตอนนี้
กล้องนี้นะคะเด็กๆกล้องนี้นะลูกหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกล้องนี้นะ ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะขอกล้องนี้นะครับ ใช่ อ่ะสั้นๆแต่พอลูก
Happy New Year
เรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณนะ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 ครับ
ลูกมาก่อนลูกอ่ะ ไปครับลูกเรียนค่ะ